iPhone 17 Air เคยถูกตัดพอร์ตชาร์จออก แต่กลัวมีปัญหากับ EU เลยยกเลิกแผนไว้ก่อน ตามรายงานของมาร์คเกอร์แมนนะครับจากมุมเบิร์กเจ้าตัวได้เผยว่า Apple เนี่ยเคยคิดที่จะตัดพอร์ตชาร์จ USB-C ออกจาก iPhone 17 Air เพื่อให้มีความบางมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จนเกือบได้เป็น iPhone รุ่นแรกนะครับที่ไม่มีพอร์ตชาร์จ หรือพอร์ตเชื่อมต่อใดๆทั้งสิ้นเลย แต่ไม่อยากมีเรื่องกับ EU เลยหยุดแผนดังกล่าวไว้ก่อน หากอ้างอิงจากข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับ iPhone 17 Air เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็นแทนซีรีส์ Plus และมีราคาเท่ากับ iPhone 16 Plus และเน้นความบางเป็นพิเศษ 5.5 มิลลิเมตรหน้าจอจะอยู่ที่ 6.6 นิ้ว กล้องหลังเนี่ย1ตัวเท่านั้น ซึ่งวางอยู่บนแถบกล้องแบบใหม่นะครับที่เราจะได้เห็นในภาพ render ก่อนหน้านี้ พร้อมกับชิป C1 แบบเดียวกับ iPhone 16 อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มาร์คเกอร์แมนเนี่ยระบุว่า Apple ยังมีความตั้งใจที่จะเปิดตัว iPhone รุ่นอื่นๆ ในอนาคต ซึ่งจะมาพร้อมกับคุณสมบัติไร้พอร์ตอย่างแน่นอนในสักวันหนึ่งเนี่ยแหละครับ หลังจากนักวิเคราะห์อย่างหมิงชิคุยเคยวิเคราะห์ไว้ว่า iPhone เนี่ยไร้พอร์ตจะเปิดตัวตั้งแต่วันที่ 2021 แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นจริงเลย และนี่ก็คือข่าวที่ผมอ่านมาจากช่องดอยแซนนะครับ ขอบคุณครับ